สวัสดีครับ ผมประวิทย์ โรจนพฤกษ์ รายการ GeoPolitics คืนวันศุกร์กลับมาพบกับ ท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ผลการเลือกตั้ง รัฐสภาหรือสสที่ฝรั่งเศสนะครับ ที่เพิ่ง เสร็จสิ้นรอบที่ 2 ไปเมื่อวันอาทิตย์ หรือวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะอย่างที่หลายท่านที่ได้ติดตามอาจจะทราบนะครับว่า เป็นการเลือกตั้งที่ค่อนข้าง เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ที่เพราะว่าหลายคนไม่ได้คิดมาก่อนว่าประธานาธิบดี เอมานูเอล มาครงจะเรียกยุบสภาและเรียก เปิดให้มีการเลือกตั้ง เพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยดูตาม ตารางเวลาเนี่ยตัวประธานาธิบดีมาครงเองอาจจะรอจนถึงสิ้นปีได้ แต่ทั้งนี้ผลที่ประธานาธิบดีมาครงตัดสินใจยุบสภาและ ก่อให้เกิดหรือทำให้เกิดการเลือกตั้งสส ขึ้นมา นั่นเป็นเพราะว่าการเลือกตั้งของรัฐสภา สหภาพยุโรปหรือ EU Parliament นะครับที่ทางฝ่ายขวาเนี่ย ได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ สำคัญ เพราะฉะนั้นประธานาธิบดีมาครงก็เลยคิดว่าตัวเองนี่ต้องการ mandate นะครับ หรือเสียงสวรรค์จากประชาชนที่จะ confirm ว่าตนเองเนี่ยยัง มีความ มีคะแนนนิยมสูงอยู่นะฮะ แต่ปรากฏว่าผลออกมาเนี่ยเป็นตรงกันข้ามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือประธานาธิบดีมาครง ตกอยู่ในสภาพ sitting duck president หรือเป็นประธานาธิบดีเป็ดง่อยนะครับ เพราะว่าผล ของการเลือกตั้ง ใหม่ ของสสปรากฏว่ามี 3 กลุ่มใหญ่นะครับ ไม่มีกลุ่มไหนที่ได้เสียงส่วนใหญ่เลย แต่กลายเป็น แนวร่วมของพรรค ซ้ายนะครับ สังคมนิยม นะครับ แล้วก็คอมมิวนิสต์ที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับ ถึงจะไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่คือ 193 เสียงจาก193 ที่นั่งจาก 577 ที่นั่งนะครับ ส่วนซึ่งกลุ่มนี้ หรือ Alliance แนวร่วมนี้เรียกว่า New Popular Front นะครับในภาษาอังกฤษ ส่วนพรรค Renaissance ของประธานาธิบดีมาครงเนี่ยได้เพียง 164 เสียงนะครับ หรือน้อยกว่าเกือบ 30 เสียงหรือ 29 เสียง แล้วที่มีนัยยะสำคัญยิ่งก็คือกลุ่มขวาจัดนะครับ หรือ National Rally ซึ่งนำโดยนางมารีน เลอเพนนะครับ ซึ่งได้ถึง 143 เสียงนะครับ มีนัยยะสำคัญเพราะว่า ทาง พรรค ฝั่งขวาจัดเนี่ยเป็นพรรคที่ต่อต้าน การที่ ฝรั่งเศสจะรับ ผู้อพยพนะครับแล้ว ก็คนต่างชาติเข้ามาพักอยู่อาศัยเป็น immigrant แล้วก็ ไม่ไว้วางใจหรือมีท่าทีที่เป็นลบต่อ EU นะครับซึ่งก็ EU นี่ก็มีเขาเรียกอะไร Eurocrat นะครับบริหาร อยู่ที่กรุงบรัสเซลส์นะครับ แล้ว และ มีจุดยืนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจ ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสงคราม ต่อยูเครนแต่ก่อนที่ผมจะลงไปในรายละเอียดผมอยากจะเล่า บทความชิ้นหนึ่งจาก New York Times เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่พูดถึง ข่าวที่ ทั่วโลกและคนฝรั่งเศสเองแปลกใจที่สุดก็คือการตัดสินใจที่จะยุบสภา อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ว่ามันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องเรียกให้ ที่จะต้องยุบสภาในตอนนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่ สิ่งที่น่าสนใจในบทความของ New York Times เมื่อฉบับวันเสาร์อาทิตย์ของ2อาทิตย์ที่แล้วก็คือ มีการเอ่ยถึงว่าประธานาธิบดีมาครงเนี่ยเริ่มที่จะโดดเดี่ยวตัวเอง คือไม่ฟังใครมีคนรอบข้างแค่ 3-4 คนนะครับที่พูดคุย และตัวนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้รับการปรึกษาในแหล่งข่าวทั้งหมดก็คือไม่ทราบมาก่อน จนถึงวันที่ประธานาธิบดีมาครงประกาศว่าจะยุบสภา พูดง่ายคือมาครง คุยกับที่ปรึกษาแค่ 2-3 คน 3-4 คนนะครับรอบตัวแล้วก็ไม่ปรึกษาใครเลย ก็คือโดดเดี่ยว แล้วก็อยู่ แปลกแยกจากความเป็นจริงใน สังคมฝรั่งเศสมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือ take away จาก บทความของ New York Times เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วที่ผมอ่านนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากมันก็เลยเกิดในสภาพที่คนฝรั่งเศสเองตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่ประธานาธิบดีมาครงที่ตอนนี้กลายเป็นประธานาธิบดีเป็ดง่อยหรือ sitting duck president แล้วอาจจะเป็นเป็ดง่อยต่อไปจนถึง การสิ้นเทอมของประธานาธิบดีมาครงเองซึ่ง นั่นคือปี 2027 นะครับซึ่งมันอีกตั้ง 2-3 ปีจากนี้ไปนะครับยังเป็นเวลาอีกนาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่ผมเกริ่นตอนนี้ไม่ชัดเจนแล้วว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วเราคงไม่มีความชัดเจนและคนฝรั่งเศสคงยังไม่ทราบความชัดเจนไปอีก เป็นอาทิตย์และไม่ใช่อาทิตย์เดียวนะครับเท่าที่ ดูแหล่งข่าวต่างๆและการวิเคราะห์ต่างๆก็น่าจะเป็นเวลาอีกหลายอาทิตย์ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทั้ง3แนวร่วมหลักซึ่งเป็น ประกอบด้วยคอมมิวนิสต์สังคมนิยมแล้วก็ซ้าย แล้วก็ centrist หรือส่วนกลางก็คือของมาครง ประธานาธิบดีมาครงแล้วก็ขวาจัดเนี่ยตอนนี้ก็คือพยายามที่จะ เปิดเจรจากับหลายฝ่ายเพื่อดูว่า จะร่วมมือกับฝ่ายไหนได้บ้าง แล้วก็จะ ถ้าได้เสียงพอก็คือจะเสนอ แคนดิเดตของฝ่ายตนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับขอให้เข้าใจนิดนึงว่าฝรั่งเศสนี่มันเป็นระบบ presidential ก็จริงแต่เป็น hybrid presidential ก็คือประธานาธิบดีจะแชร์อำนาจกับรัฐสภาแล้วก็ตัวนายกรัฐมนตรี และในสภาพเช่นนี้เนี่ยสิ่งที่ประธานาธิบดีมาครง ทำโดยการยุบสภาเนี่ยก็คือการขอเสียงสวรรค์หรือขอ mandate จากสาธารณะนะครับ แต่แทนที่จะได้ mandate กลับไม่ได้ mandate เพราะตอนนี้เนี่ย สังคมฝรั่งเศสจึงมองและให้ความชอบธรรมกับรัฐสภามากขึ้น และมองว่ารัฐสภาเนี่ย หรือ National Assembly ของฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็น ที่ที่จะผลักดันนโยบายในอนาคตนะครับ เรื่อง EU ขอไปดูเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของยุโรปของ EU Zone และไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ2ซึ่งรองจากเยอรมนี แต่ว่าบทบาทฝรั่งเศสนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่ ตัว Chancellor Merkel ของเยอรมนีได้ครบเทอม นะครับ บทบาทฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสก็พยายามจะมีบทบาทมากขึ้นโดย ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่เด่นมาก และจะมีนัยยะสำคัญต่อนโยบายนี้ก็คือยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งฝรั่งเศส launch มาเองนะครับจากกรุงปารีสเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ โดยที่พยายามจะ รวบรวมพันธมิตร ในเอเชียในแปซิฟิก นะครับและในยุโรปโดยการนำของ EU ซึ่งจะต่างจากของอเมริกา แต่ก็ไม่มีจีนเข้าร่วมอยู่ดีนะครับ ก็คือ เป็นหนึ่งใน infrastructure geopolitical infrastructure ที่ เป็นโลกไร้ ศูนย์กลาง ต่างไปจากอเมริกา แต่ก็ไม่เอาจีนเข้ามาร่วม นโยบายที่เรียกว่า Indo Pacific Strategy ของประธานาธิบดีมาครงตอนนี้เนี่ย ไม่ทราบแล้วว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ มีคำถามขึ้นมาอย่างชัดเจน ตอนนั้นตัวรัฐมนตรีต่างประเทศไทยของรัฐบาลเผด็จการทหาร หรือกึ่งเผด็จการกึ่งทหาร ของพลเอกประยุทธ์ได้ไปร่วมประชุมที่กรุงปารีสด้วยนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกเลย ต่อ EU อันนี้จะมีนัยยะโดยตรงเลยกับ ท่าทีของ EU และฝรั่งเศสต่อสงครามในรัสเซีย สิ่งที่น่าสนใจคือ หลายฝ่ายมองเห็นพ้องกันว่าทั้ง ฝ่ายซ้ายจัด นะครับและขวาจัด ของฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างที่จะมอง รัสเซียภายใต้การนำของประธานาธิบดีปูตินอย่างเห็นอกเห็นใจมากกว่าประธานาธิบดีมาครง ซึ่งตอนนี้อย่างที่หลายท่านคงทราบมาครงและฝรั่งเศสก็ ส่งความช่วยเหลือไปให้หลายอย่างนะครับให้แก่ประเทศยูเครนเพื่อที่จะต่อสู้กับ รัสเซียแต่ฝ่ายซ้ายและขวาจัดของ ฝรั่งเศสเนี่ยมองว่า ในแง่หนึ่งสงครามหรือการบุกรุกยูเครนเนี่ย มันก็เป็นเขาเรียกอะไรฮะเป็น proxy war นะครับ ที่อเมริกาเนี่ย เข้ามา มี ส่วนร่วมและมีผลประโยชน์ด้วยก็คือไม่ไว้ใจสหรัฐอเมริกาและมองว่าอเมริกาเนี่ยใช้ เหตุการณ์หรือสงครามในยูเครน เพื่อประโยชน์ของตนเอง นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าซ้ายจัดหรือขวาจัดจะได้แคนดิเดต ของตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี จุดยืนฝรั่งเศสต่อยูเครนหรือแม้กระทั่งต่อ EU เนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปนะครับซึ่งรวมถึง ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเรื่องนี้มีนัยสำคัญอันที่สองอยากจะเข้าไป พูดถึงนโยบายต่อ ผู้อพยพนะครับหรือ immigrant นะครับที่เป็นเรื่องใหญ่มาก และเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไม ถึงแม้ พรรค หรือแนวร่วมฝ่ายขวาจัด National Rally ของ Marine Le Pen จะไม่ได้คะแนนเสียง มากที่สุดและยังเป็นอันดับ 3 อยู่แต่อย่างน้อยจำนวนสสที่นั่งสสที่ได้ตอนนี้เนี่ย ถึง 143 นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อประมาณ เพียงแค่เมื่อปี 2017 นะครับ ตอนที่ ประธานาธิบดีมาครองเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆตอนนั้น เนี่ย
Je pense que tout le monde considère que c'est une victoire pour le Rassemblement national.
ฝั่งขวามีสสแค่8 คนนะครับฟังให้ดีนะครับจาก
Effectivement, nous entrons à l'Assemblée avec un très puissant
8นะครับ ในปี
groupe de députés.
2017 มาปีนี้ 2024 ประมาณ 7 ปีผ่านไป ตัวสสของฝั่งขวาเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 8 เป็น
Parce que dans cette campagne législative, il y a les vendus et les demi-vendus.
143 นั่นจึงทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าพอถึงปี 2027 หรือประมาณ 3 ปีจากนี้ไป หลังจากนี้
Je serai présidente du groupe,
ซึ่งจะเป็น
bien entendu. Non, non.
ปีแห่งการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสซึ่งเทอมหนึ่งคือ 5 ปีนะครับของฝรั่งเศสแล้วประธานาธิบดีมาครงนี่อยู่เทอม 3 ไม่ได้เพราะในรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสกำหนดไว้แค่ 2 เทอม ก็คือเทอมที่ 2 เสร็จปี 2027 หลายคนกำลังมองว่าตัวนางเลอเพนอาจจะชนะ
Et nous partons
นะครับซึ่งแพ้ไปรอบที่แล้วแพ้ประธานาธิบดีมาครงไปค่อนข้างชัดเจนอาจจะ
Oui, oui, nous demanderons tout ce à quoi nous avons droit,
ในที่สุด ได้รับ เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ ของฝรั่งเศสหรือไม่
tout ce qui avait été accordé.
ซึ่งจะมีนัยสำคัญมากนะครับแล้ว policy ของ ฝั่งขวาฝรั่งเศสเนี่ยก็คือ ต่อต้าน immigrant นะครับ เพราะมองว่าคนเหล่านี้เนี่ยมา เขาเรียกอะไรละฮะ มา กินอยู่มาแย่ง สวัสดิการ นะครับแล้วก็ ลดทอนความเป็นฝรั่งเศสนะครับ Frenchness หรือ French Identity ซึ่งเป็นความคิดที่ conservative แล้วก็ค่อนข้างจะสุดโต่ง แต่ก็เข้าใจได้นะครับ ผมก็มีโอกาสไปฝรั่งเศสมา <laughs> จริงๆก็ประมาณ 20 ครั้งได้แล้วมั้งฮะในชีวิตนี้ ช่วงหลังๆเนี่ยจะเล่าว่า2หรือ 3 ปีที่แล้วเนี่ย หลังโควิดใหม่ๆเนี่ย ตอนกลับไปเนี่ยก็ได้คุยกับเพื่อนฝรั่งเศสคนหนึ่ง ซึ่งผมไปพักอยู่คืนนึงนะฮะที่บ้านเขาแล้วผมบอกเนี่ย วันก่อนเนี่ยผม ผ่านไป เขตไม่ขอชื่อเอ่ยเขตนะแต่มันจะมีเขตรอบๆนะฝรั่งเศสมีประมาณ 20 หรือ 30 เขตเขาเรียก arrondissement หรือ district นะครับ แล้วจากอันแรกซึ่งแถวลูฟนะอยู่แถวลูฟอยู่แถวอะไรเนี่ย คือ district 1เนี่ยมันก็จะวนไปเหมือนกับหอยทากนะเป็นวนๆเป็นวงกลมแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งออกไปไกลจนถึงสิ่งที่เรียกว่า periphery หรือชานเมืองที่มันจะมีกำแพงเมืองเก่าซึ่งตอนนี้กำแพงเมืองก็ไปหมดแล้วนะแต่จะเป็นถนนวงแหวนรอบก็จะเป็นเขตที่เป็นคน ค่อนข้างจะยากจนนะครับหรือเป็นผู้ลี้ภัยหรือผู้อพยพ ผิวสีโดยเฉพาะเน้นคำนะครับผิวสีและอาจจะไม่ใช่ ชาวคริสต์หรือเป็นมุสลิมนั่นแหละฮะ ซึ่ง <coughs> คนเหล่านั้นเอาเข้าจริงก็พูดให้แฟร์ก็คือเขาก็เป็น immigrant หรือผู้อพยพที่มาจากประเทศที่เป็นเมืองขึ้นเก่าของฝรั่งเศสเองนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นโมร็อกโก เซเนกัล นะครับ และอื่นๆ ประเทศเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นมุสลิมไม่เป็นอาหรับก็เป็น คนผิวดำนะครับหรืออาจจะรวมถึงชาวเอเชียอย่าง เวียดนาม เขมรนะครับ คนเหล่านี้ก็อยู่ตอนนี้ก็คือไอ้ district หรือ เขตเหล่านี้เนี่ยมันมี ความหนาแน่นของคนที่ไม่ใช่คนผิวขาวที่ไม่ใช่ฝรั่งเศสมากจนหลุดเข้าไปนี่เหมือนกับไปอีกประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้ นะครับในหลายๆแง่ถ้าไม่ดูตึกรามบ้านช่องว่ามันยังเป็นฝรั่งเศสอยู่หรือป้ายอะไรต่างๆอาจจะสงสัยว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศไหน ผมก็บอกเพื่อนฝรั่งเศสคนนี้ว่าผมอยากจะไปเขตถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเขต10 บอกโอ้มัน exotic มากสำหรับผมเพราะมันไม่ใช่ฝรั่งเศสเหมือนปารีสแบบ ที่คนทั่วไปเข้าไปแถวลูฟนะครับหรือจะเป็น แถว โอเปร่าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่มัน มีความดิบมีความคล้ายๆกับ แถวซอยนานาแต่มันโอ้มันยิ่งกว่านานาของไทยครับที่กรุงเทพนะฮะที่มีชาวอาหรับหรืออะไรแล้วรู้ไหมฮะเพื่อนฝรั่งเศสบอกผมว่าอย่างไร <laughs> เขาบอกผมไม่ไปหรอกครับ พอขับรถไปนี่ถ้าจอดแล้วนี่เขากลัวว่ารถจะไม่ล้อถูกถอดอาจจะหายหรือจะโดนปล้นหรืออะไรคือคนฝรั่งเศสเอง ยัง กลัวหมายถึงผิวขาว แต่สำหรับผมเนี่ยมันมีอะไรที่ตื่นเต้นมัน เหมือนในหนังบางคนอาจจะได้ดูนะฮะแล้วผมยังคิดว่าไอ้หนังเรื่องอะไรนะฮะThe Hunger Games เวลาพูดถึง District 13 ซึ่งเอาเข้าจริงถ้าเป็นปารีสนี่ District 13 คือ District ที่เป็นเอเชียนะฮะเป็นคนเอเชียมีคนจีนคนไทยอะไรอยู่กัน แล้ว District 13 นี่น่าสนใจนะ เพื่อนคนเดิมผมฝรั่งเศสขออนุญาตไม่เอ่ยนามเพราะถ้าเอ่ยนามคนไทยอาจจะรู้จักนะครับแกบอกว่าเนี่ยไอ้ตึก มันมีคอนโดเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นแฟลต คล้ายๆกับแฟลตดินแดงของเราเนี่ย เขาบอกเนี่ยนะถ้ามืดเมื่อไหร่นะ ฉันก็ไม่ไปแถวนั้นนะเพราะว่ามันมีทั้งขายยาขายอะไรมันอันตราย ก็ ว่ากันไปแต่ความเป็นจริงก็คือคนฝรั่งเศสจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะเป็นพวกที่เป็น conservative รู้สึกว่าความเป็นฝรั่งเศสเขาเนี่ยปารีสโดยเฉพาะปารีสและเมืองใหญ่ๆเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญกำลังสูญเสียความเป็นฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นเรื่องน่าสงสารเขาจริงเราก็เห็นใจเขาแต่เขาจริงผมก็ว่าคุณก็ได้สิ่งที่คุณต้องการคุณไปยึดครองประเทศเหล่านั้นมาสุดท้ายมาถึงวันหนึ่งพวกเขาก็อพยพมาอยู่เขาใช้ภาษาฝรั่งเศส ก็ว่ากันไปแต่แน่นอนนะครับเรื่องนี้จะมีนัยสำคัญและเรื่องที่2นอกจากแค่ immigrant ก็คือ refugee นะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ทุกท่านคงทราบนะครับ ว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่รับเอาผู้ลี้ภัยชาวไทย ที่ เขาเรียกอะไรฮะ หลบหนีคดีคสช.รวมทั้งคดีมาตรา 112 ไปมากที่สุด หลังจากเกิดรัฐประหารคสช.ไม่ใช่อเมริกา ไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่เยอรมันไม่ใช่ ญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ฝรั่งเศส อันนี้คือความ พิเศษของฝรั่งเศสนะฮะและซึ่ง ตอนท้ายผมจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า exceptionalism หรือความรู้สึกว่าฝรั่งเศสมีความพิเศษเหนือกว่าชาติอื่นนะครับซึ่งน่าสนใจและเป็นบริบทที่ ฟังแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องห่วงมากฝรั่งเศสเขาคงจะดูแลเขาตัวเขาเองได้นะครับแม้ว่าตอนนี้การเมืองจะวุ่นวายจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ ก็ขออ้างหนังสือThe CIA World Factbook ปี 2024 ถึง 25 เรื่องตัวผู้ลี้ภัยนะครับทางการเมืองของจากต่างประเทศที่ไปอยู่ในฝรั่งเศสนะครับ 55,000 กว่าคนจากอัฟกานิสถานนะครับ จากซีเรียมีจำนวน 39,000 คน จากศรีลังกา 33,000 กว่า จาก กัมพูชานะครับ 11,000 เวียดนาม 7,900 แล้วก็ยูเครนตอนนี้ <laughs> ก็ไปถึง 118,000 กว่าคน นั้นของไทยที่เขารับคนไทยเข้าไปประมาณ10กว่าคนนี่ ถือว่าจิ๊บจ้อยแต่มีเป็นลักษณะที่พิเศษมากอย่างที่ผมว่า เพราะว่า ฝรั่งเศสยังเชื่อ ใน สโลแกนนะครับ ของเรื่องเสรีภาพภราดรภาพ แล้วก็ความเสมอภาค แต่นโยบายนี้อาจจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าฝั่งขวาสามารถ ควบคุมรัฐบาลได้ในที่สุดและนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องดูกันว่าจะมี นัยยะอย่างไรนะครับ แต่ว่าสุดท้ายผมอยากจะบอกว่า ฝรั่งเศสก็คงหาทางออกได้ไม่ต้องไปห่วงมากนะครับอันนี้เป็นประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ไม่ธรรมดาเป็นประเทศที่เชื่อใน ความพิเศษของวัฒนธรรมและประเทศตนจริงๆมีไม่กี่ประเทศในโลกแล้วนะฮะที่มีความเชื่อแบบนี้ใน ประชาชนของประเทศตนเองในวงกว้างนะครับ ถ้าจะนับประเทศอื่นที่มีลักษณะที่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ exceptionalism หรือความพิเศษเหนือกว่าประเทศอื่นของตนเองนะฮะจริงไม่จริงนั่นก็อีกเรื่องนะฮะว่ามันเหนือกว่าจริงหรือเปล่าก็นับได้นะครับอเมริกา ญี่ปุ่นจีน อังกฤษหรือเปล่าว่าอังกฤษตอนนี้เขาก็ไม่เชื่อแล้วครับเพราะเขาถดถอยไปมากฝรั่งเศสก็ยังเชื่อเช่นนั้นนะครับเชื่อว่าอาหารตนเอง เป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะครับยกตัวอย่างก็ชัดเจนนะครับเมืองไทย ทุกวันนี้ยังต้องรัฐบาลยังต้องไปจ่ายเงินจ้างให้มิชลินไกด์มาทำเรตติ้งมาออกหนังสือประจำปีนะให้เจ๊ไฝให้ใครบ้างนะให้ดาวมิชลินสตาร์เรื่องอาหารนะครับผมจะยกตัวอย่างแบบสิ่งที่เป็นเรื่องนักท่องเที่ยวนะครับวัฒนธรรมปารีส ท่านทราบไหมครับท่านผู้ชม ปีที่แล้ว 2023 มีนักท่องเที่ยวไปฝรั่งเศสถึง 100 ล้านคน นะครับอ๋อเดี๋ยวผมขอกลับไปนิดนะที่เขาห่วงเรื่อง immigrant เพราะตอนนี้ ประชากรผู้อพยพนี่ประมาณ 10% นะครับของประชากรฝรั่งเศสทั้งหมด คือประชากรฝรั่งเศส70 ล้านมีผู้อพยพอยู่ถึงประมาณ10 ล้านคนนะครับในปัจจุบัน ไอ้7ล้านคนนะครับขออภัยก็คือ1ใน 10เรื่อง exceptionalism เรื่องอื่นนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่ผมเอ่ยไปแล้วนะครับ อาหาร แฟชั่นนะครับพวกแบรนด์เนมจะเป็นหลุยส์วิตตองชาแนล คริสเตียนดิออร์อะไรต่างๆเห็นไหมฮะ เรื่องเครื่องดื่มนะครับ ผมไม่อยากโปรโมทมากเดี๋ยวอาจจะขัด ผิดกฎหมายไทยนะครับแต่ก็ท่านคงทราบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวน์ คอนยัก และแชมเปญ คอนยักและแชมเปญก็คือชื่อนั้นก็โยงกับประเทศฝรั่งเศสชีส ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีเนยแข็งที่น่าจะดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งถ้าจะ มีประเทศอื่นแข่งได้อาจจะเป็นอิตาลีนะครับ ชีสร็อกฟอร์ เป็นบลูชีสที่อร่อยมาก ผลไม้นะครับผลไม้ที่เป็นผลไม้ท้องถิ่นของฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นแอปเปิล ลูก แพรหรือองุ่น อร่อยมาก ผัก นั้นเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์คนอังกฤษมี หนังสือเขียน เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วว่าเพราะว่าฝรั่งเศสที่เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์และไม่เพียงอุดมสมบูรณ์แต่อาหาร หรือ local produce ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ ถือว่า เป็นอันดับต้นของยุโรปนะครับ เรื่องอื่นที่อยากจะเอ่ยก็คือ ไปไหนละ เรื่องปรัชญาทางการเมืองอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับนักปรัชญาจำนวนมาก ก็ จะเป็นฟูโกวอลแทร์ ทาง art นะครับลูฟเป็น พิพิธภัณฑ์ที่มีคอลเลกชันมากที่สุดนะครับในโลกนะครับมากกว่า British Museum อีก ศิลปะ Expressionism และอื่นๆนะครับเกิดจากที่นั่นนะครับมี อยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้น แม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าปารีสซินโดรมหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับปารีสซินโดรมก็คือ อาการ ทางจิตและ ทาง ร่างกายที่เป็นลบหลัง ที่ เป็นลบหลังจากชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนะครับ พบว่าปารีสอาจจะไม่ได้ สวยงาม น่าพิสมัย เหมือนกับที่ตนเองจินตนาการนะครับจนเกิดป่วยกระทันหันอันนี้เป็นศัพท์เฉพาะเลยนะครับทางจิตวิทยาชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าปารีสซินโดรมก็คือมีอาการป่วยหลังจากลงไปในปารีสอาจจะโดนพนักงานเสิร์ฟด่าหรือไม่สนใจเชิดใส่เพราะตนเองพูดตะกุตะกะหรือทานซุปด้วยเสียงดัง คำว่าปารีสซินโดรมก็ ผมว่าเป็นตัวที่ชี้วัดอย่างสำคัญว่าฝรั่งเศสไม่ใช่เป็น ประเทศที่ธรรมดาเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงฝรั่งเศสมากนะครับห่วง EU โอเคอาจจะเป็นห่วงนะครับว่ามันมีผลต่อฝรั่งเศสอะไรแต่ผมคิดว่า ฝรั่งเศสก็ประชาชนชาวฝรั่งเศสก็คงจะหาทางออกได้ในที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ ในสภาพอีกหลายอาทิตย์ข้างหน้าหรือหลายเดือนหรืออาจจะเป็น 2-3 ปีข้างหน้าฝรั่งเศสอาจจะอยู่ในสภาพที่อาจจะไม่ สามารถแสดงบทบาทเป็นผู้นำภายในสหภาพยุโรปได้อย่างเหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะความวุ่นวายและหลายคนก็ โทษประธานาธิบดีมาครงนะครับว่าเอาแต่ใจตนเองหลงในตนเองมากเกินไปและไม่ยอมฟังคนอื่นและตัดสินใจโดยที่ไม่ได้ปรึกษา คนอื่นในวงกว้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเราคงกลับมาพูดถึงปารีสโอลิมปิกนะครับแต่คงไม่ใช่อาทิตย์หน้า แต่เดี๋ยวพอช่วงโอลิมปิกมันมีบางเรื่องที่น่าจะมานั่งคุยกันได้เกี่ยวกับฝรั่งเศสและโอลิมปิกนะครับสำหรับวันนี้ผมประวิทย์ โรจนพฤกษ์ขอขอบคุณและพบกันใหม่ วันศุกร์หน้าครับสวัสดี